สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าเช้าครับผม เนี่ย เช้าไม่เช้าดูแสงแดดครับผม อู้สวยงามมากฮะ ท้องทุ่งสีทอง สีทองเพราะ ตอฟางนะ นี่ครับ ดู ทอทงยังไม่ตื่นครับ มาดูดิ จานชู สตาร์ทเครื่องคุณปู่ทำไม เล็กจวดตื่นแล้วครับ เหลือทอทงฮะส่วน เสียตั้มนี่ ไม่รู้ไปจอดนอนไหนนะครับเมื่อคืนนี้ เอ้า จานชู สตาร์ทเครื่องเจ้าสมพงษ์ทำไมเนี่ย จานชูจะไปไหนอ่ะ เอ้า โอ้ย วอร์มเจ้าสมพงษ์แต่เช้าเลย นี่เพิ่งหกโมงเอง จานจูจะไปไหนแล้วเนี่ย ฮะ ดูเราน้อยฮะเราน้อย เราน้อยผู้ขยันขันแข็ง โอ้โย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  <laughs> เอ๊ะ โอ้มาแล้วครับเสียตั้ม เอ๊ะไปนอนไหนมาเนี่ย ไปนอนไหนมาสิ เสียตั้มนี่ จานชูผู้ ขยันขันแข็ง ทำงานแต่เช้าเลยอ้าวไม่ใช่ทำงานครับจะย้ายเจ้าสมพงษ์ไปไหนแล้วเนี่ย ย้ายกลับบ้านกวดบ่ ไปแล้ว เอาดึงเข้ามา ดึงเข้าใส่ดึงเข้าใส่ โอ้เดินขึ้นเลย เยี่ย นี่ เดินขึ้นอย่างนี้เลยเหรอพี่น้อง อ่า หนาวครับหนาว เมื่อคืนนี้ตื่นมาตอนตีสองนะฮะ ลุกขึ้นมาทำธุระส่วนตัวนี่โอ้ ลมแรงมากครับ โอ้ จานชูจะไปไหนครับ จานชูหนีพวกเราไปซะแล้วนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับฝากด้วยนะครับดูลูกอีสาน
เอ๋ฮาแต่เช้าเลยนะเรานี่ จานชูหนีเหลาน้อยซะแล้วครับไปไหนเนาะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรวะ คุณทำอย่างนี้ได้ไงนี่ <laughs> อืม ดู ดูดูดู อืม เนี่ยเล็กซ์จวดเดี๋ยวให้เล็กซ์จวดไปกับอาจารย์ชูครับ อ่าที่ย้ายเจ้าสมพงษ์ขึ้นรถคุณปู่นี่เพราะว่า วันนี้จะไปเคลียร์ลิงหน้างานครับเห็นเขาบอกว่างานสุดท้ายแล้ว ที่นี่นะครับ แล้วก็จะย้ายรถกลับบ้านกรวด ไม่รู้จะสุดท้ายจริงหรือเปล่านะผมเห็นสุดท้ายมานี่หลายครั้งแล้ว <laughs> โอ้ยตายแล้วครับดูดูดู อาจารย์ชูนี่ ช่วงนี้ได้กล้องใหม่นี่ถ่ายบ่อยมากเลยกล้องใหม่นี่ นี่ฮะเดี๋ยวจะไปเคลียร์ลิงหน้างานครับ เอาคุณปู่ไปเคลียร์ลิงหน้างานก่อนนะ คุณปู่เรานะครับ แบก สมพงษ์นะ เอ๊ะทำไม ภาพมัน slow motion เหลือเกิน โอ้ สวยฮะ โอ้ภาพนี้สวยมากเลย คุณปรูคุณปรูนะครับ เดี๋ยวไปเคลียร์ลิงหน้างานครับผม คุณปู่แบกเจ้าสมพงษ์ครับ เดี๋ยวไปถามเสี่ยตั้มนี่ไปนอนไหนมานี่ เออ ดึกดื่นเที่ยงคืนนี่เห็นขี่รถล่อนเหลือเกินคนนี้ เมื่อคืนนี้นอนตรงไหนก็ไม่นอนเลย ขี่รถล่อนอยู่นั่นแหละเนี่ยเมื่อคืนนี่ทั้งคืนเลยนี่
ผีหลอก
ผีหลอก โอ้ผีที่ไหนมาหลอก ก็เราก็ว่าเอ๊ะ ใครวะมันดึกดื่นขนาดนี้มันจะมาขับรถเล่นแถวนี้ที่ไหนได้เสียตั้มฮะ กับบรรยากาศยามเช้าๆครับผม
หนาวหนาวเย็นเย็น
หนาวฮะวันนี้หนาวครับอากาศหนาว
อากาศกำลังดีครับ
อากาศกำลังดีเสียตั้มบอกฮะ เสียตั้มนี่อุ่นอยู่คนเดียวครับคนอื่นไม่ได้อุ่นด้วยเลย เอ้ยอันนี้หลุดแล้วนี่ น็อตหลุดแล้วนี่ หูลากแก่งด็อกแดกด็อกแดกด็อกแดก นี่ครับ เดี๋ยวให้เล็กสจวตไปกับจานชู
พี่อ้ำไม่ไปมั้ย
หืม
พี่อ้ำไม่ไป
อีไปทำไมเยอะแยะหลายคน
ยังไม่ได้ขี้เลย
นู่นเลยเดี๋ยวจานชูก็จะทุบห้องน้ำพอดีก็ขี้ปิดท้ายเลย
เดี๋ยวไปคนเดียว
อืม
กลัวผีป่ะ
นี่ครับ โอ้ดู
ได้ได้ยังไง
โอ้ยสวยมากเลยภาพนี้พี่น้อง เย็นเย็นครับเย็นอากาศเย็นฮะ กลางทุ่งฮะอยู่กลางทุ่งครับพี่น้อง ไปแล้วครับ คุณปู่ ไปเคลียร์หน้างานฮะจารชูครับ ไปเคลียร์ลิงก่อนครับ ก็จะ นี่มีสามชาด้วย ที่จริงคุณปู่นี่ แต่ลมดังนะครับคุณปู่แต่ลมดังจานออสนี่บีบประจำ อันนี้ก็จอดอยู่นี่ฮะทอทงยังไม่ตื่นครับ ยังไม่ตื่น อู้ อู้ ดูอู้ ไอ้อือ สุดยอดเลยกำลัง เหลือเฟือ คุณปู่บอกใส่หลานเลยแค่นี้ นะฮะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
ทงไปไหม
<laughs>